สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ได้นำเอาพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน ซึ่งมีพุทธศิลป์ที่แปลกตานะครับ ตอนแรก นึกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูนะฮะแต่เมื่อมาพิจารณา ดู ตรงการนั่งนะฮะจะเห็น มีเส้นชายจีวรปรากฏอยู่ ก็บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วน เป็นพระเป็นพิมพ์พระประธานก็เพราะว่ามีเส้นแซม ใต้ตักนะฮะแล้วก็มีเส้นแซมใต้ฐานที่สองนะครับ องค์นี้พิมพ์นี้ไม่ค่อยได้พบเจอนะฮะ เนื่องจากพระเกศจะมีลักษณะคดเหมือนกริชนะครับแล้วก็มีพระกันสองข้าง เนื้อหาการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจนตรงเส้นซุ้มนะฮะมีการม้วนตัวเซตตัว แล้วก็ตามซอกแขนก็ดีตามข้างแขนข้างพระเศียรตรงใต้ตักใต้ฐานต่างๆล้วนแต่มีปูนงอกขึ้นมาหนาบ่งบอกว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ พื้นผิว ไม่ราบเรียบนะฮะโดยเฉพาะด้านหลังนะฮะในส่วนที่ต่ำเราจะเห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมา ในส่วนที่เป็นสีน้ำตาลนะฮะก็จะเป็นส่วนที่สูง นอกนั้นเราก็เห็นพวกมวลสารต่างๆนะฮะประเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยกล้องกระขยายสูงว่าเป็นมวลสารประเภทไหนบ้างนะครับ องค์นี้เป็นยุคปลายนะครับสังเกตมีเส้น บังคับพิมพ์ ตรงด้านซ้ายนี่นะฮะ แล้วก็หลังกระดาน แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับ มาดูขอบพระนะฮะ มีรอยปริรอยแยก มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม มีร่องรอยสีดำๆของลัก ซึ่งฝังติดอยู่ นะฮะ ด้านใน เราจะเห็น พระเกศนะฮะมีบิดผิดเหมือนกลิบ เห็นพระกัน เห็นพระอุระนูนเด่นสวยงามวงแขนสวยเห็นร่องของสังกติ การนั่งนะฮะเห็นพระบาทหน้าแข้ง นี้ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นพระบาทด้านซ้ายขององค์พระ เห็นเส้นแซมใต้ฐาน เห็นร่องรอยของปูนที่งอกตามใต้ฐานนะครับ ฐานล่างสุดด้านขวา ตัดเฉียงแล้วก็ปลายงอนขึ้นเล็กน้อยนะครับ ดูขอบอีกด้านนะฮะ ก็เช่นเดียวกัน มีรอยปูนงอกขึ้นมาตามรอยแตกรอยแยกนะครับ ด้านในองค์พระเห็นปูนงอกขึ้นมาตามซอกแขนข้างแขนใต้ฐานนะครับ ตรงหน้าอกนะฮะเห็นร่องสังกติชัดเจน เห็นการนั่งชัดเจนนะครับเห็นพระบาทชัดเจน มาดูรูปที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ รูปนี้เป็นรูปด้านหลังนะฮะ จะเห็นพื้นผิวที่มีสูงมีต่ำ เห็นจุดดำของเศษถ่าน ของลักเก่านะครับ รูปนี้เราจะเห็น คราบของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาวนะฮะ สีดำๆน้ำตาลตรงนี้น่าจะเป็นลักเก่า นอกนั้นก็เห็นพวกจุดดำ เห็นจุดแดงลางๆ เส้นซุ้มนะฮะ มีการเซตตัว รอบๆบริเวณด้านข้างทั้งนอกทั้งในเส้นซุ้ม มีปูนงอกขึ้นมาหนา พื้นคูหานะฮะ เห็นคราบสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมา เห็นเหล็กลัก เห็นจุดดำของฐาน พระเกศนะฮะคดงอเหมือนกริช ในส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาจับนะครับ แสดงว่าพระองค์นี้กดพิมพ์ได้ลึก แม้กระทั่งพระเกศก็ยังมีความสูงขนาดนี้ ตรงนี้เป็นรูปของ ตรงช่วงท้องนะฮะ ตรงนี้เป็นร่องสังคติแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ผิวพรรณดูอย่างนี้เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะ ผิวไม่ราบเรียบ มีสูงมีต่ำ ซอกแขนด้านขวา ปูนงอกขึ้นมาหนามาก ซอกแขนด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ ปูนงอกขึ้นมาหนา เม็ดนี้เป็นเม็ดเหล็กนะครับ เส้นซุ้มนะฮะ มีการม้วนตัวเซตตัว ทั้งด้านในด้านนอกก็มีปูนงอกขึ้นมา ฐานล่างสุดนะฮะ มีการตัดเฉียงเล็กน้อย บริเวณรอบๆฐานนะฮะ ก็มีปูนงอกขึ้นมาหนา ฐานสิงห์ เส้นใต้ฐานที่สองนะฮะ ฐานที่สอง ตรงนี้เป็นเส้นใต้ตักนะฮะ หัวเข่าด้านขวา รูปพระบาท เส้นใต้ตัก หัวเข่าด้านซ้ายนะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ชี้ว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พระพักตร์นะฮะเห็นพระกันลางๆ พระกันจะมีสองข้างนะฮะ ด้านนี้มองไม่ค่อยเห็นส่วนด้านนี้เห็นชัดนะครับ เรามาดูภาพเคลื่อนไหวจากกล้องกำลังขยายสูง แบบ สดๆกันนะฮะ ผิวอย่างนี้นะฮะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสูงมีต่ำ ในส่วนที่ต่ำจะมีสีขาวเนื่องจากปูนงอกขึ้นมานะครับ ซอกแขนทั้งของทั้งสองข้างนะฮะ บริเวณ รักแร้บริเวณสีข้างนะล้วนแต่มีปูนงอกขึ้นมาจับ หนา เป็นพิมพ์ที่แปลกตานะฮะเพราะมีพระกันแบบนี้ พระเกศเป็นพระเกศคดแบบกริบ ยาวไปจรดซุ้ม ตามเส้นซุ้มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ กลุ่มของเหล็กมีทั้งเหล็กที่เป็นสนิมกับเหล็กที่ไม่เป็นสนิม หัวเข่าด้านขวา ตรงนี้เป็นรูปพระบาท หัวเข่าด้านซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ฐานสิงห์ สูงนะฮะกดพิมพ์ได้ลึก พื้นคูหาปูนงอกขึ้นมาหนา บริเวณใต้ฐานต่างๆ เรามา ดูด้านหลัง เพื่อที่จะ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะครับ ปูนงอกขึ้นมาสี ขาวแบบนี้งอกมานานแล้วนะฮะแห้งสนิท สีออกเป็นสีขาวเทานะครับ หยดน้ำยาเช็คอายุแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลม ไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็ขึ้นมาดีนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ การหยดน้ำยานะฮะถ้าทิ้งไว้นานน้ำยาก็จะกัดเนื้อพระนะฮะทำให้ด่าง ดังนั้นเมื่อเราพิสูจน์ดูว่าพระองค์นี้มีอายุถึงยุคแล้วก็ต้องรีบเช็ดนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหน้าใหม่นะครับ ดูความงดงาม ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูเนื้อหามวลสาร คราวนี้จะเริ่มซูมเข้าไปใกล้อีกนิดนะครับ สังเกตดูพื้นผิวนะฮะจะมีจุดดำจุดแดงเต็มไปหมด มีคราบของปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ มีกลุ่มของเหล็ก มีเศษถ่านเศษลัก พระเกศงดงามมาก ในส่วนที่นูนสูงอย่างเช่นเส้นซุ้มตรงนี้นะฮะเมื่อเราซูมเข้ามาใกล้ๆเราก็จะเห็นมวลสารที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เป็นจุดดำจุดแดงนะฮะ เส้นซุ้มมีการเซตตัวชัดเจนนะครับ พื้นผิวมีแหว่งมีกร่อนสูงสูงต่ำต่ำ พระสมเด็จองค์ไหน ผิวพรรณราบเรียบตึงเปี้ยนะฮะก็ต้อง คิดไว้ก่อนว่าเป็นพระที่ อายุไม่ถึงนะครับ พระแท้นะฮะ ธรรมชาติจะเป็นผู้สร้างสรรค์ให้เราเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณที่มีลักษณะ สูงสูงต่ำต่ำมีการเซตตัว นะหรือสี ก็จะมีโทนสี เข้มอ่อนลดหลั่นกันไปนะครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดเหล็กนะฮะ สังเกตดูใต้ผิวนะฮะจะมีจุดดำจุดแดง สีเงินแวววาวของผลึกแคนไซต์ ตรงพระศอหรือลำคอนะฮะสูงนะฮะ แต่ว่าปูนก็งอกขึ้นมาทับ แต่เราก็ยังเห็นผิวที่มีสูงมีต่ำนะครับ ตรงนี้เป็นพระพักตร์นะฮะ มีมวลสารซ่อนอยู่ในเนื้อเยอะแยะมากมาย เส้นนี้เป็นเส้นของผลึกแคนไซต์นะครับ พระสมเด็จองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีพุทธศิลป์งดงามนะฮะ ไม่ค่อยพบเจอ เส้นสาย คมชัดครบสมบูรณ์ไม่มีแหว่งมีขาดนะครับ มีความงดงามเป็นอย่างยิ่งนะฮะเอาขึ้นคอบูชาก็ไม่อายใคร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ